ตลกกู ไป ทนแล้วทนแล้วแบบทนแล้วแบบทนแล้วแบบเอ้ยเอียงซ้ายนิดนึงลอดตรงเลยตรงขวา ขวา
ยินจับยิน จับยิน
แล้วมึงตีลังกาตีลังกาสามทีถึงถึงพายเลย ขวา อะไรไอ้เหี้ย
วันนี้เราจะแข่งพายเรือ
พายเรือ จริงจริงเหรอเนี่ยอยากแข่งไอ้พาย
ลาย
ไอ้พายอยู่กับพี่อยู่กับพี่
สวัสดีครับคุณกิติครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วิทย์
ซ้อมกันซ้อมกัน
ตามขวา นึกว่าเราเล่นถอยหลังก็มา
ตอนนี้นะคะก็อยู่เกาะนาวโอพีนะคะ ก็แบบที่นี่สวยมากเป็นทะเลพม่านะคะ ก็แบบ <laughs> หัวรักหัวรักก็ตอนนี้ก็มาเที่ยวกันนะคะ แบบ private มากๆส่วนตัวที่สุดเลยนะคะก็รู้สึกแบบ
สวัสดีครับคุณกิติ
มาด้วย
ส่วนตัวที่สุดเลย เลยรู้อะไรเลยรู้อะไร
อะไรมาทำไม นี่ถ่ายงานกล้องเล็กแค่นี้มึงจะมายืนกันทำไมหนา
สวัสดีครับคุณกิติครับสวัสดีครับอยู่
สวัสดีค่ะ
อุ้ย
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่อยู่คนเดียวเลย
วันนี้เรามาเที่ยวทะเลพม่าคือเกาะนาวโอพี เห็นไหมเรามาทะเลทั้งทีเราวันนี้เราก็ต้องมานั่งสมาธินั่งสมาธิกัน
อุ้ยบ้าแม่ไม่ใช่วัด
แม่ พูดอะไรออกมาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ได้อยู่ละเทปหน้าไม่มีแล้วนะเทปหน้าไม่มีแล้วนะ บอกเลยเทปหน้าไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ไม่อยู่จะไปอยู่เลยหลวงพ่อไม่อยู่เลยหลวงพ่อไม่อยู่เลย
ไม่ใช่หรอก
ไปไหนเลย
ไม่ได้ไปคนเดียวนะไอ้คู่ไอ้คู่
กูไม่ไปแต่หลวงพ่อให้เจอก่อนแล้วกูจะไป
อ่ะไม่ต้องตัดนะกูไม่ได้พูดนะกูไม่ได้พูดนะอ่ะวันนี้เราจะแข่งพายเรือ
พายเรือ จริงจริงเหรอเนี่ย
ลาย
อยากแข่ง
ไม่ได้แข่งธรรมดาเพราะว่าคนชนะจะได้เงินหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาท
หนึ่งหมื่นบาทง่ายมากแค่พายเรือดูแขนขาที่ต่อยมวยก็ผ่านมาแล้วว่าแค่พายเรือมันง่ายมากเลยแค่แน่แค่แน่
พูดอะไรคะแม่เมื่อกี้นี้ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่องเลย
จะบอกว่าการพายเรือเนี่ยมีประสบการณ์มากมายนะครับเมื่อตอนน้ำท่วมปีห้าสี่ดิฉันรับพายเรือรอบหมู่บ้านเลยนะ
ตอนตอนมึงไม่ได้ไปพายมึงเป็นบิ๊กแบ็คบิ๊กแบ็คค่ะ มึงดูหุ่นมึงด้วยค่ะ เอาทีมเดียวกันลืมลืมบอกลูกรักของแม่
มันไม่ง่ายขนาดนั้นเพราะว่าคนพายเรือเนี่ยจะต้องปิดตา
ฮ่าฮ่าปิดตา
แล้วคนอีกคนหนึ่งเนี่ยไม่ปิดเนี่ยต้องบอกว่าทำอะไรไปทางไหนซ้ายหรือขวาใครถึงเส้นชัยก่อนนะคะรับไปเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทพร้อมยัง
บอกเลยพร้อมมากค่ะแม่หนูวอร์มรอเลยค่ะค่ะ เอาวิท เอ้ยเอ้ย ไม่ไม่
ซ้อมกันซ้อมกัน
มึงวอร์มใช่ไหม
ใช่
มึงเจอกูมึงเจอกู
ตลก
หนึ่งสองสามไป
ว้า
เสียชื่ออะไร
เอาผ้าผูกตาเลยมา กติกาง่ายๆเลยคนหนึ่งใช้มือคนหนึ่งใช้ปาก
ค่ะแม่
เอาเลยนะห้า สี่ สาม สองไป
เริ่มพี่เดียวเดินตรงไปเก้าเก้ายาวหินระวังเดินตรงไปด้านทางไหนอะตรงเดินมาเลยเดินมาเลยเอา แม่เอียงซ้ายนิดนึงเอียงซ้ายค่ะลอดตรงเลยตรงขวาขวา แม่ระวังหินตรงไปนิดนึงกระโดดกระโดดตรงตรงข้ามตรงตรงข้าม แม่ฟังดู ตรงเลย ตรงนั่งลงนั่งลงมีต้นไม้กัดกัดยืนขึ้นกัดกัดก่อน พี่เร็วพี่มาดูนะไปไม่อยู่ตรงพุ่มไม้แล้วแม่คานย่อย่อ สุดทำสุดทำตามขวามือซ้ายขวามือซ้ายขวามือซ้ายเออดึงมา ดึงไว้ไปมา แม่เราเล่นถอยหลังก็มา หยุดคนเดี๋ยวก็ลมเสียหยุดคนนะ หันซ้ายไม่ตรงอย่างนั้นหันขวามานิดนึงไม่มีหินตรงดูแล้วเดี๋ยวงัดมา นั่งรอเอามาแล้ว
มึงยังนี่ นะกูฟังมึงมานะกูฟังมึงมาตั้งนานแล้วเนี่ยไม่ถึงไม้หรอก
ซ้ายมือซ้ายแม่ฟังดูดีๆนะใช้มือซ้ายแหละควานไปเลยควานทางนู้นทางหลังเออเดินไปนิดนึงใกล้ถึงแล้ว
ไป
แล้วตรงเลยนะ ตรงไปเลยเออและ
ไม่เจอแล้วไม่เจอแล้ว
และ
ตรงตรงตรงนั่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 งมันมีกิ่งมันมีกิ่งมันมีกิ่งเออย่อย่อย่อไปย่อไป เป็น ขาดขาดอีกเรื่องอีกเรื่องเริ่มเริ่มเออเริ่ม แง้มไปเข้าไปเลย โต๊ะซ้ายลงหินลงหิน
จับหินจับหิน จับหิน
ซ้ายหมุนซ้ายไปไหนตรงไม่เอียงซ้ายหนึ่งซ้ายซ้ายเอออะไรจับขวาขวา
กูกูค่ะ
ไป ขวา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  เอามาเอาจริงละหันหลังหันหลังหันหลังตรงมาตรงมาตรงมาแล้วมึงตีลังกาตีลังกาสามทีถึงถึงพายเลย ขวา อะไรไอ้เก๋ หมุนหน้าหมุนหน้าถึงพายเลย เออเอามือขวาขวาขวาอีกที ขวาขวาอีกเออ
อ่ะตอนนี้พร้อมแล้วนะคะสำหรับการแข่งขัน หนึ่งหมื่น บาทจะเป็นของใคร ว้าว อ่ะห้าสี่สาม สอง
ไปแม่ไปเลยแม่
ไปขวาซ้าย
เดี๋ยวเราตอบไปเร็ว
ไปซ้ายซ้ายซ้าย
แม่
ไปต่อ
ไป ไปไป ไอ้เปล่าอยู่กับพี่อยู่กับพี่เอาไปไกลมาก
แม่เอาให้ได้นะเอาให้ได้หมุนเลย
ขวาขวา
ไปแม่เอาเลยอีกนิดนึง
ขวาขวาขวาอีก
ทนแล้วทนแล้วแม่ทนแล้วแม่ทนแล้วแม่
ขวาไปขวาขวาไปขวาขวาขวาเดียว
ขวาซ้ายก่อนแม่ขวาซ้าย
ซ้าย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 
ขวาซ้ายแม่ขวาซ้ายขวาอย่างข้างเดียว
ไปอยู่
อ้าวถึงไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ยโดนอะไรก็ไม่รู้ ทีมที่ชนะคือนี่นิวนารา เย้ ในที่สุดเราก็ได้ผู้ชนะค่ะคุณขาผู้ชนะคือนี่นิวนารา รับไปเลยหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
โหยแม่โหดูดิเนี่ยหนูว่าพายเรือจนตัวดำตัวดำเมี่ยไปหมดแล้วเนี่ยหนึ่งหมื่นบาทก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไร เอางี้อยากผิวกระจ่างใสอมชมพูต้องนี่เลยเบิ้งเบิ้งมาแบบขายของเลยนะคะคุณขาคอลี่กูต้าซีคอลี่กูต้าซีไปเลยจ้า
ทำไมคุณแพ้ได้ไอโฟนได้ไอโฟนอะ
ไอโฟนอะไรนี่มันกูต้า
โอ้ยมึงไปอยู่ไหนมากินคอรี่กูต้าซีอ่ะได้ไอโฟนได้ไอโฟน
จริงจริงดิ
โอ้
ฮะ โอ้ my god
จริง
โอ้ยเขาได้ของดี
ไอ้ เฮ้ยเอาขึ้นมา เอามาเอามา เอามาเอามา
เอาไปดิ
ได้แล้ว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 
ไงอะ
ทำไม
ให้แต่กะเพรามาให้กูเลยนะมึง
ก็มันแพ้มันก็ควรได้ไปดิมึงก็ได้ตังค์แล้วไง
กูจะฟ้องผัวกูผัวกู
มึงมีผัวด้วยเหรอ
มีสิ ก็คุณบีเจ้าของคอรี่กูต้าคอลลาเจนไงเขารักกูเขาหลงกู โอ้ยเขามีโอ้ยเขาสั่งตาเขามีโอ้ยเขาสั่งตาเขารักกู ใช่ปะวะ
มึงบ้าเปล่าแค่เดินเข้าเซเว่นเซเว่นก็ได้แล้วเนี่ย
จริงเหรอแล้วมันไม่บอกอ่ะ
เออ
กูไปซื้อใหม่ก็ได้
มีกินหมาด้วยเหรอ ใช่เหรอ
แคมเปญคอลี่กูต้าซีแจกฟรี iPhone แจกฟรี iPhone สามารถร่วมสนุกได้โดยซื้อสินค้าคอลี่กูต้าซีแล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในซองแล้วสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ในซองกูต้าซี จากนั้นเข้าสู่ระบบการลงทะเบียนแล้วกรอกรายละเอียดเสร็จแล้วกดส่งข้อมูลก็เป็นอันเสร็จสิ้นการสมัครหนึ่งซองรับหนึ่งสิทธิ์ลุ้นรับ iPhone หก รางวัลสร้อยคอทองคำอีกสามสิบรางวัลประกาศรายชื่อผู้โชคดีทุกเดือนทาง Facebook คอลี่คอลลาเจนหรือ ไลน์ แอด แอด คอลี่คอลลาเจนจ้า
ตอนนี้เราก็ต้องเงียบสงบนะคะ ไว้อะไรให้กับผู้วายชนนะคะนารา
อืมอืมอุ้ย
หายอีกแล้ว
โอ้ย